สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้ก็มาพบกับช่องจอมครับวันนี้ครูก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของชนิดของหินนะครับหินโดยทั่วไปก็จะมี อยู่3ชนิดนะครับจะเป็นหินอัคนีก็เกิดจากภูเขาไฟใช่ไหมครับ ต่อมาก็จะมีการ สะสมตกตะกอนก็เป็นหินตะกอนนะครับแล้วก็เมื่อถูกแรงกดดันนะครับจากความร้อนความดันก็จะกลายเป็นหินแปรนะครับ วัฏจักรของหินก็จะประมาณนี้นะครับมีอยู่3ชนิดเดี๋ยวมาดูชนิดต่างๆนะครับอันดับแรกหินตัวนี้นี่คือหินแกรนิตนะครับเป็นหินอัคนีนะครับเป็นหินอัคนีคือหินภูเขาไฟนั่นเองแต่เป็นหินอัคนีแทรกซ้อนนะครับก็คือภูเขาไฟไม่ได้ปะทุออกมามันจะ อยู่แบบ ออกมาด้านใต้ผิวโลกนะครับก็ นะครับเป็นหินที่ ใช้ ในการก่อสร้างด้วยนะครับ นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของหินแกรนิตนะครับ ต่อมานะครับอันนี้ก็คือเป็นหินภูเขาไฟเหมือนกันนะครับก็คือเป็นหินพัมมิสนะครับ หินพัมมิสมันจะเบาหน่อยนะครับคือถ้าเอาไปลอยน้ำเนี่ยมันลอยเลยเพราะว่า ภายในก็จะมีโพรงอากาศอยู่นะครับก็คือระหว่างที่มันปะทุ นะครับมันก็จะ มีฟองอากาศอยู่ข้างในนะครับก็คือเป็นหินอัคนีพุก็คือ เป็นหินอัคนีที่ออกมาจากปล่องเลยนะครับ นี่ก็ ใช้ขัดผิวได้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นหินดินดานนะครับหินดินดานหินดินดานก็คือเป็นหินเป็นดินที่ตกตะกอนนะครับ ตกตะกอนนะครับ ก็ ใช้สำหรับทำเครื่องปั้นดินเผาได้นะครับทำเซรามิกนะครับ ทำปูนซีเมนต์ได้นะครับอันนี้เป็นลักษณะของหินดินดานนะครับ ซึ่งต่อไปเนี่ยเวลามันถูกกดดันนะครับ ด้วยความร้อนความดันมันจะกลายเป็นหินแปรนะครับซึ่งก็คือหินชนิดนี้นะครับ อันนี้เรียกว่าหินชนวนนะครับก็คือเป็นกระดานชนวนนะครับ สำหรับ เป็นแผ่นๆแบบนี้นะครับอันนี้เรียกว่าหินชนวนนะครับ เป็นหินแปรชนิดหนึ่งนะครับ เรามาดูหินที่4คือหินกรวดมนนะครับหินกรวดมนก็คือ เป็นหินตะกอนชนิดหนึ่งนะครับก็ จะเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับใช้ในการก่อสร้างนะครับ ใช้หินเป็นหินประดับก็ได้นะครับ ต่อไปนี่ก็จะเป็นหินทรายนะครับหินทรายก็คือเป็นหินตะกอนเช่นเดียวกันนะครับก็คือ ก็ใช้ในการ เป็นหินแกะสลักได้นะครับเป็นหิน ประดับหินลับมีดได้นะครับมันจะเป็นผิวมันจะหยาบๆหน่อยนะครับเป็นหินตะกอนคือ เป็นการตกตะกอนนะครับ หินทรายนะครับ ต่อไปก็จะอันนี้ก็จะเป็น หินปูนนะครับ หินปูนนะครับ หินปูนก็จะเป็นหินตะกอนเช่นเดียวกันนะครับ ก็ ใช้เป็นหินประดับนะครับ หินแกะสลักได้นะครับ ส่วนมากจะมีซากฟอสซิลนะครับ แต่นี้ อันนี้คงไม่มีนะครับ นี่หินปูนนะครับ หินปูนเป็นแบบนี้ ต่อไปข้ามมาดูอันที่ 9 เมื่อกี้ครูดูไปแล้วนะ อันที่ 9 นี่คือ หินไนส์นะครับ หินไนส์ หินไนส์นี่ก็คือ เป็นหินแปรนะครับ เป็นหินแปรที่เกิดจากหินตะกอนเนี่ยถูกกดดันด้วยความร้อนความดันนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ หินไนส์ หินไนส์เนี่ยก็ ใช้ในการเป็นหินแกะสลัก เป็นหินก่อสร้างได้นะครับ หินไนส์นะครับ อันนี้ หินไนส์ ต่อไปอันนี้ขาวๆ เป็นหินควอตไซต์นะครับ หินควอตไซต์ก็เป็นหิน แปรชนิดเดียวกัน เป็นหินแปรเช่นเดียวกันนะครับ ก็ ใช้ในการอุตสาหกรรมแก้วนะครับ วัสดุทนไฟได้นะครับ นี่หินควอตไซต์ ควอตไซต์ มันจะขาวๆแบบนี้ สะท้อนแสงนะครับ อันนี้ก็เป็น หินอ่อนนะครับ หินอ่อนก็เป็นหินแปรชนิดหนึ่ง หินอ่อนเนี่ยแปรมาจากหินปูนนะครับ หินปูนอันที่ 7 เนี่ย อันนี้หินตะกอน ส่วนอันนี้ถูกกดดันด้วยความร้อนความดันกลายเป็นหินนี้ เป็นหินอ่อนก็ใช้ในการประดับใช่ไหมครับ อย่างโต๊ะหินอ่อนอะไรพวกนี้นะครับ ใช้ใน อุตสาหกรรมเคมีนะครับ หินอ่อนนะครับ หินอ่อน ต่อไป อันสุดท้ายนี่ก็เป็น หินบะซ้อนะครับ เป็นหิน อัคนีพุนะครับ ก็คือ ออกมาจากปล่องเลยนะครับ ก็จะมีสีเข้มแบบนี้นะครับ หินบะซ้อนี่ก็ ใช้ นะครับ มันจะมีสีเข้มนะครับ ก็ เราจะพบบ่อยที่ กาญจนบุรีนะครับ บ่อพลอยนะครับ นี่หินบะซ้อนะครับ จะเป็นสีดำๆเข้มๆแบบนี้ เป็นหินอัคนีพุนะครับ โอเคนะครับ หวังว่านักเรียนจะได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ครูก็มีแค่นี้นะครับ